กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับไม่ได้เจอหน้าเจอตากันนานนะฮะสำหรับวันนี้นะครับมาส่งงานนะครับรถอีกหนึ่งคันนะที่เข้ามาเคลือบแก้วแล้วกำลังส่งงานอยู่นะครับวันนี้จะเป็น BMW Series 5 Series 3 Series 320D แต่ว่าเป็นตัว ก่อนตัวล่าสุดนะครับอันนี้ผมจำไม่ได้น่าจะเป็น G20 ป่ะ G ไม่ใช่ G20 G10 สิเนาะตัวก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งตัวนี้นะครับ จะบอกว่าที่ให้เห็นหน้าเห็นตากันเดี๋ยวจะได้เห็นถึงความเงาด้วยนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่จริงๆเนี่ยเป็นความเงาอยู่จริงๆนะเราจะส่องหน้าผมดูอยู่ระยะหนึ่งนะจะได้เห็นว่าสี สวยเพียงใดนะครับสำหรับคันนี้นะครับอย่างที่แจ้งให้ทราบนะครับเป็นรถที่ใช้งานมาแล้วทั้งหมด1 ปีครึ่งนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีริ้วรอยนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับที่เราขัดกันออกหมดแล้วก่อนที่เราจะทำการเคลือบแก้วเข้าไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากครับที่จริงอ่ะกำหนดรับพรุ่งนี้แต่เราเสร็จภายใน24ชั่วโมงอย่างที่ผมบอกเนาะแต่ว่าไม่รวมวันอาทิตย์นะคันนี้ก็เลยให้เวลาเต็มที่จะบอกว่าสีเบอร์แรกนี่แข็งมากแน่นอนนะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับใช้เวลาในการทำอยู่ที่ประมาณ2 วันนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูกันข้างหลังนี้เต็มๆดีกว่านะครับว่าสีมันจะสวยยังไงนะครับตอนนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับเพื่อเปรียบเทียบว่าหน้าผมนะครับกับสีรถนะครับอะไรเงากว่ากันตอนนี้รถหล่อกว่าผมแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูข้างหน้ากันนะ แฟบ นี่ครับสำหรับ คิวเคลือบแก้ววันนี้ที่ขอส่งงานกันอีกหนึ่งคันก็เป็นรถ BMW Series 3 นะครับ Series 3 20D นะครับคันนี้เป็น รถที่ใช้งานมาแล้วประมาณปีครึ่งนะครับสภาพการใช้งานแบบทั่วไปนะครับอันนี้ไม่หนักมากนะแต่ลูกค้าอาจจะไม่เคยเห็นตอนที่ก่อนทำลูกค้าอยู่พอดีนะครับตอนที่ส่งรถนะครับเราก็เลยให้ลูกค้าได้ดูรถ อย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับสีดำของ BMW นะครับ จะมีความเงางามในที่มืด อย่างที่ผมบอกนะเขาจะเล่นแสงมากเพราะผลึกเมทัลลิกนะฮะจะมีการสะท้อนให้เห็น ในช่วงกลางคืนด้วยสังเกตนะครับสีดำของเขาเนี่ยเห็นนะในช่วงที่เป็นเว้าเป็นโค้งมันผลึกของสีเนี่ย มันเด่นชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะรถคันนี้นะครับ ใช้เวลาในการทำที่พอดีพอเหมาะ เวลาได้อย่างเต็มที่นะครับไม่มากไปไม่น้อยไป สีหรือผลงานเลยออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องระดับล้อแม็กนะครับเงาทุกส่วนจริงๆนะครับ สังเกตนะครับสวยงามมากครับ เราเลยพยายามส่องไฟเห็น ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าทุกๆจุดเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับละเอียดจริงๆสวยสวยสวยงามมากนะครับกับสีดำของ BMW เห็นแล้วนี่เริ่มชอบสีดำของยี่ห้อนี้มากเพราะว่าหนึ่งทำงานแล้วทำงานง่ายนะแล้วก็ ไม่นิ่มเกินไป ถึงจะเป็นคราบน้ำยังไงมาก็ยังสามารถแก้ไขได้ในภายหลังไม่เหมือนกับสียี่ห้ออื่นๆซึ่งสียี่ห้ออื่นเวลาเป็นคราบน้ำเป็นริ้วรอยมานี่จะบอกว่าแก้ค่อนข้างยากนะเพราะสียังคงนิ่มอยู่นะครับอย่างคันนี้เห็นไหมสวยงามไหม มุมนี้นี่ละลายเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ BMW Series 320d ที่ผม แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ได้กำหนดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าสามารถมารับได้เลยนะครับขอบคุณท่านลูกค้าพี่เหมียวมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ เรานะครับมาเป็นผู้ได้ทำการเคลือบแก้วรถคันงามคันโปรดคันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing ครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ